อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ อย่าลืม แอท พี เค สอง สี่
เป๊ปคอนเฟิร์ม วอล์คเกอร์ยังคงเป็นกัปตันแมนซิตี้แม้มีปัญหานอกสนาม เป๊ป กัวร์ดิโอลาเทรนเนอร์ของแมนซิตี้ยืนยันว่าไคล์ วอล์คเกอร์ยังคงเป็นกัปตันทีมต่อไปแม้มีปัญหาชีวิตส่วนตัวก็ตาม เมื่อถูกถามว่าวอล์คเกอร์จะทำหน้าที่เป็นกัปตันต่อไปหรือไม่เป๊ปตอบว่าแน่นอนเพราะมันเป็นการตัดสินใจของทีมไม่ใช่ผม ผมสนับสนุนเขาและครอบครัวของเขาและจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวของผู้เล่นสักคำเดียว วอล์คเกอร์ตกเป็นข่าวอื้อฉาวหลังจากนอกใจภรรยาแอนนี่คิวเนอร์ไปมีโลกสองใบกับลอรินกูดแมนอินฟลูเอนเซอร์สาวจนมีลูกด้วยกัน แม้ว่าวอล์คเกอร์จะมีลูกกับแอนนี่อยู่แล้วสามคนและกำลังตั้งท้องคนที่สี่อยู่ก็ตาม ดาวเตะวัยสามสิบสามได้รับการโหวตให้เป็นกัปตันทีมโดยเพื่อนร่วมทีมหลังจากที่อิงคายกุนโดกันย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา อัลวาเรสได้ครับผมเหมาะสมครับนายจับจ่ายเกมรุกเป๊ป ฮูเลียน อัลวาเรสกองหน้าแมนซิตี้ยินดีรับบทบาทเกมรุกตามที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาจะสั่งมาเพราะทัศนคติการเล่นของเขายกให้ความสำเร็จทีมมาก่อนอีโก้ส่วนตัว ดาวเตะวัยยี่สิบสี่เล่นได้หลายบทบาทในซีซั่นนี้ไล่จากหน้าต่ำตอนเออร์ลิงฮาแลนด์ยังอยู่ดีกระทั่งเออร์ลิงฮาแลนด์เจ็บเขาก็ถูกดันไปยืนเป็นเบอร์เก้าหรือบางนัดก็ทำหน้าที่เป็นเพลย์เมคเกอร์เบอร์สิบ ความหลากหลายในการยืนตำแหน่งเป็นจุดแข็งที่ทำให้เขาทำไปแล้ว สิบสาม ประตู สิบ แอสซิสต์จากการเล่น สามสิบเอ็ด นัดในทุกรายการ นอกจากนี้ที่ฮาแลนด์ รวมถึงเพลย์เมคเกอร์อย่างเควินเดบรอย ก็ฟื้นเดี้ยงไหนยังมีดาวรุ่งออสการ์บ๊อบเข้ามาแย่งตำแหน่งอีกอัลวาเรสจะอยู่ตรงไหน เจ้าตัวก็เปิดอิสระให้กับเจ้านายจัดการ ส่วนตัวผมรู้สึกดีใจมากตั้งแต่เออร์ลิงฮาแลนด์บาดเจ็บผมก็ถูกใช้งานในตำแหน่งเบอร์เก้ามากขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือจำนวนนาทีที่ลงสนามไม่ว่าตำแหน่งไหนหัวหอกตัวเป้าถอนไปยืนต่ำหน่อยหรือยืนลึกไปเลย สิ่งสำคัญที่สุดคือขอให้ได้ลงสนามนั่นคือสิ่งที่ผมสนุกที่สุด หลังจากนั้นหากสามารถช่วยทีมได้จากการทำประตูหรือแอสซิสต์จากตำแหน่งดังกล่าวก็รู้สึกดียิ่งขึ้นไปอีก ลงสนามมากนาทีที่สุดช่วยทีมเมทของคุณซึ่งเขาก็มั่นใจในตัวเราเช่นกันมีเวลาเล่นด้วยกันมากขึ้นทำแอสซิสต์ทำประตูเหล่านั้นช่วยผมได้มาก แน่นอนใครก็อยากเป็นสิบเอ็ดตัวจริงตลอดเวลาในฤดูกาลก่อนที่เป็นปีแรกของผมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกับที่นี่แต่ก็มีหลายอย่างต้องหลอมรวมกันกระทั่งถึงโอกาสของผมผมก็จะลงแข่งทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมหวังว่าจะทำให้มันได้อีกในปีนี้ถูกใช้งานมากนาทีขึ้นอีกและใส่สุดกำลังเพื่อช่วยทีม เชลซีไม่สนใจใยดีข้อเสนอของวูฟแฮมตันที่ต้องการยืมอาร์มันโด โบยาศูนย์หน้าอัลเบเนียในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น โบยากำลังเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรก่อนหน้านี้ ฟูแล่มยังไม่ประสบความสำเร็จในการตกลงค่าตัวกับทางเชลซี ล่าสุดวูฟแฮมตันกล้ากล้ายื่นข้อเสนอยืมตัวแบบไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด ซึ่งก็ถูกปฏิเสธกลายไปเป็นที่เรียบร้อย เชลซีไม่มีแผนที่จะปล่อยโบย่าในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกรานี้ เป็นเพราะมาริโซ โปเชติโน่ผู้จัดการทีมกำลังขาดแคลนศูนย์หน้าตัวเป้า และสโมสรก็ไม่สามารถเสริมทัพให้ได้ในตลาดรอบนี้ อย่างไรก็ตามเชลซีอาจยอมพิจารณาขายก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอที่ตรงตามความต้องการ โดยก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าเชลซีตั้งค่าตัวโบย่าเอาไว้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตอบรับข้อเสนอยืมตัวอย่างเดียวของวูฟ เชลซีจำเป็นต้องขายนักเตะถึงจะสามารถเสริมทัพใหม่ได้ อีกทั้งสโมสรต้องการรักษาสมดุลทางการเงิน เพื่อเป็นไปตามผลกำไรและความยั่งยืนหรือ พี เอส อาร์ เอเวอร์ตันไม่อาจแย่งชิงซาอิดเบนรามาปีกแอลจีเรียที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดตกลงขายให้โอลิมปิกลียงไปแล้ว ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเบนรามาได้รับความสนใจจากเอเวอร์ตันสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกเช่นกัน หลังจากเดวิดมอยส์ผู้จัดการทีมเวสต์แฮมเปิดทางให้นักเตะสามารถย้ายทีมได้ในเดือนมกรานี้ อย่างไรก็ตามเอเวอร์ตันสามารถทำได้เพียงข้อเสนอยืมตัวเท่านั้น ซึ่งไม่ตรงตามความต้องการของเวสต์แฮม ดังนั้นเดอะแฮมเมอร์จึงตอบรับข้อเสนอ สิบห้า ล้านปอนด์จากโอลิมปิกลียง ขณะเดียวกันเรอัลเบติสก็กำลังเจรจาอย่างหนักเพื่อคว้าตัวพาโบฟอร์นันกองกลางตัวรุกสเปนที่เวสต์แฮมพร้อมขายอีกคนด้วย ตอนนี้มีความคืบหน้าและใกล้ย้ายกลับไปเล่นในลาลิก้าอีกครั้งเต็มทีแล้ว เวสต์แฮมกำลังมองหาตัวรุกหน้าใหม่เข้ามาเสริม โดยมองโชต้าปีกโปรตุเกสที่ไม่มีอนาคตกับเอลติฮัด ทั้งที่เพิ่งทุ่มเงินซื้อไปจากเซลติกเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว กับกันเดอะแฮมเมอร์ก็ไม่มีความคิดจะปล่อยแดนนี่อิงกองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ที่รับความสนใจจากสองสโมสรพรีเมียร์ลีกอย่างวูฟแฮมตันกับคริสตัลพาเลซ ท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อโดมินิกโซรันกี้กองหน้าตัวเก่งของบอร์นมัธ เดอะซันรายงานว่าสเปอร์จะลองยื่นข้อเสนอในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนมกราเป็นจำนวนเงินสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อโซรันกี้ไปเสริมกองหน้า ก่อนหน้านี้บอร์นมัธปฏิเสธความสนใจจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว และไม่เหลียวแลการสอบถามของนิวคาสเซิลในเดือนมกราแต่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็พร้อมจะทดสอบด้วยข้อเสนอสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ หากบอร์นมัธปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไม่ลง พวกเขาก็น่าจะไปหาตัวแทนจากลีกฝรั่งเศสหรือเบลเยียมในราคาที่ถูกกว่าแม้ในฤดูกาลนี้ อดีตกองหน้าเชลซีและลิเวอร์พูลกำลังมีผลงานดีที่สุดในช่วงอาชีพ จากการยิงไปแล้ว สิบสอง ประตู มากที่สุดในบรรดานักเตะอังกฤษที่ยิงในพรีเมียร์ลีก โจนี่เรน่าปีกอเมริกาของดอร์ทมุนด์กำลังมุ่งหน้าไปอังกฤษเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ฟอเรนเฟตเทนเบิร์กนักข่าวเยอรมันแห่งสกายเยอรมันรายงานว่าเรน่าตัดสินใจเลือกนอตติงแฮมฟอเรสต์และกำลังเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรพรีเมียร์ลีกแม้มีความสนใจจากฟิโอเรนติน่าโผล่เข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายก็ตาม รายงานข่าวระบุว่านอตติงแฮมฟอเรสต์สามารถบรรลุข้อตกลงกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ครบถ้วนแล้วเป็นสัญญายืมตัวจนจบเดือนมิถุนาพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดที่ตัวเลข สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรอีกทั้งยังตกลงเรื่องตัวเลขค่าธรรมเนียมยืมตัวได้แล้วเช่นกัน แม้มีความพยายามโผล่มาจากฟิโอเรนติน่าแต่เรน่าก็ตกลงปลงใจย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้วและไม่ออกการลังเลใจจึงเดินหน้ามุ่งสู่ประเทศอังกฤษเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ สำหรับเรน่าฤดูกาลนี้ตกเป็นตัวสำรองถาวรเพิ่งได้ลงตัวจริงในบุนเดสลีกาไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นจากทั้งหมด สิบสี่ เกมที่ลงสนามไปแล้วในทุกรายการนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้นักเตะต้องการย้ายก่อนตลาดปิด แซมจอห์นสตันผู้รักษาประตูคริสตัลพาเลซยังขอสู้ชิงตำแหน่งตัวจริงที่เซลเฮิร์สปาร์คไม่หนีไปที่อื่นในช่วงตลาดเดือนมกราแม้จะเสียมือหนึ่งไปแล้วก็ตาม รายงานบอกว่าจอห์นสตันบาดเจ็บน่องในเกมพบลิเวอร์พูลเมื่อเดือนก่อนแล้วไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกเลยเพราะถูกดีนเฮนเดอร์สันชิงตัวจริงไปแล้วแล้วทำได้ดีส่งผลให้อนาคตติดธงทีมชาติอังกฤษไปเตะยูโรสั่นคลอน มีข้อเสนอจากฟอเรสต์เข้ามาอยากได้จอห์นสตันเมื่อไม่กี่วันก่อนแต่เจ้าตัวปฏิเสธต้องการชิงตัวจริงที่ลอนดอนใต้ เกเรตเซาเกตผู้จัดการทีมทีมชาติอังกฤษเรียกจอห์นสตันติดคุมใช้งานตลอด สี่ ครั้งหลังสุดและมีลุ้นเป็นหนึ่งในสามในด่านทัวร์นาเมนต์ที่เยอรมันร่วมกับจอร์แดนพิกฟอร์ดและอารอนแรมเดล มอร์แกนโรเจอร์ปีกเบรสโบทีมระดับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้รับอนุญาตจากต้นสังกัดให้ไปตรวจร่างกายกับแอสตันวิลล่าหลังทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวนักเตะราบรื่น ปีกหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด มีกำหนดเดินทางเข้าฐานบัญชาการบอดี้โมฮิตเมื่อเช้าวันพุธที่ผ่านมา หลังการเจรจาตลอดคืนที่ผ่านมาข้อจบเรียบร้อย วิลล่าการันตีจ่ายค่าตัว แปด ล้านปอนด์ด้วยราคาแพงที่ สิบหก ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขผลงานและความสำเร็จ โรเจอร์มีครอบครัวอาศัยที่มิดแลนด์ตะวันตกไม่ไกลจากสนามหญ้าของสิงห์ผงาด นับเป็นการย้ายสังกัดอีกครั้งในรอบครึ่งปีเพราะเจ้าตัวเพิ่งโดนซื้อขาดจากแมนซิตี้ในราคา หนึ่ง ล้านปอนด์ อันหนึ่งตามเงื่อนไขที่โบโรทำเอาไว้กับแมนซิตี้ทำให้ยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์จะได้ส่วนแบ่งจากการขายขาดด้วย